ขอไว้เหมือนลิงนี่
เธอจะตกนะเนี่ย
หลานใครมาพูดเก่งจังเลย
เอาอะไรมารัดเอวนะบอกปู่เชนนะมันถึงแล้วขับช้าๆเดี๋ยวฉันจะตก
อุ่นอุ่นย้อนอยู่เนาะ
ใช่ไหม
อ้าวแบงค์เขาท่าอยู่แบงค์เอา เอามาอีกผู้นึงบุดีบ่เห็น
ถึงแล้วนะคะทุกคน นี่ก็เดี๋ยวจะไปขึ้นวัด
เอาแบงค์บ่เฮ้ย นี่ผู้เดียว
กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเธออิ่มไหมเนี่ย เธอกินกับอะไร
ทีนี้ก็จะไปไหน
ฮะ
ทีนี้
เข้าไปวัดลูกไปไหว้พระบาทในลูกไหว้พระได้บาท
อ๋อทีนี้ก็จะไปวัดไปไหว้พระ เธอนั่งใกล้ไปนะเนี่ยฉันกลัวเธอตก
ทำไมไม่ไปทางนู้น
ไปเลยบ่เลย
ทางโน้น
เดี๋ยวก็แล้วกลับมาตรงนี้แล้วก็ลงเลย
เหรอ
แล้วก็ไหวเลย
โอ้เย็นแพงวัดนะคะ
โตไปจิ๊บมันจะว่าไหน
เราจะทำคำแพงไว้ทั่ววัดเลย
กันเขาให้ไหมไหมเอาทิม
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปในวัดนะคะเมื่อกี้ไปกินข้าวมา
กันให้ไหมไปยังแม่พี่กับให้ ขาเจ็ดหนึ่ง
เนาะเควินเนาะ
คนว่านะเจ็ดว่า
เรากินข้าวมาใช่ไหม
ไม่ซ้อนมันก็ยังเอาไว้จะขาย
โอ้นั่งนี่อันตรายมากเลยนะเนี่ย
ปังมันก็ หมอเนี่ยคิดใส่
เธอเป็นลิงใช่ไหมเนี่ย
เอาแต่เจ็ดอยู่เจ็ด
โอ้แบบ พามาดูเสื้อเสื้อตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้เก้าร้อยห้าสิบจ้ะ
อ๋อเหรอ
ทอมืออัดกาวทุกตัวจ้ะ
เออสวยอยู่เนาะ
เสื้อสวย
เสื้อสวยอยู่
เข้าอัดเสริมบ่า
พาเพื่อนๆมาชมนะคะ เสื้อ โอ้ยผ้านี่ผ้าไหมเหรอ เอาจับดูมันเป็นผ้าไหมด้วยนี่ ผ้าไหมสวยมากเลยค่ะ อันนี้คือ
ผ้าไหม
พื้นเท่าไหร่คะ
อันนี้สามพันห้าจ้ะ
อ๋อสามพันห้าวายุมันกับจับเบิ้งมันกับหูจักว่ามันแพง <laughs> เนาะอันนี้เท่าไหร่
เป็นผ้าไหมบ้านสามพันห้านี่สามพันห้าเหมือนกันตัวนี้สองพันแปดจ้ะ
ฮะ อ๋อ สามพันห้าสามพันห้าอันนี้สองพันแปด
สามพันห้าจ้ะ
อ๋อสามพันห้าอันเนี้ย
เป็นลายโบราณอันนี้สองแปดจ้ะ
อ๋ออ๋อ ไม่น่าล่ะมองดูก็รู้แล้วมันสวยค่ะอันนี้พาเพื่อนๆมาดูนะคะ
ลายสาเกต
อันนี้เขาเรียกอะไรนะไม่เคยเห็น
ลายสาเกต ลายประจำจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
โอ้ เอาบอก โอ้ถ้าเราเห็นจะเป็นเขาเรียกลายเลยลายรองบอกมันเป็นลายรองบอกเขาเอิญอะไร
ลายสาเกต
เออ
ลายสาเกต
ใหม่ๆสวยๆป่ะ อันนี้ล่ะคะแบบนี้ล่ะ
ตัวนี้เป็นตีนแดงมัดหมี่
มันมีตีนแดงอันนี้มันแบบวัยรุ่นเขาใส่เขาใส่งานลำงานอะไรไงเนาะ
ใช่ใช่ หกร้อยห้าสิบจ้ะ
นี่ก็พาเพื่อนๆชมผ้าถุงก่อนนะคะ จับดูก็รู้แล้วเนี่ยมันตรงนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ผ้าถุงสวยมากค่ะ
เพราะมันเป็นผ้าไหมลายโบราณค่อนข้างที่จะหายาก
เนาะ สวยสวยสวย สวยสวยมากค่ะ ถึงหน้าวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าพาเพื่อนๆไปชมข้างในวัดนะคะ โอ้ยมันยังไม่มีปลามันหมด โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันไปร้อนแล้วอากาศเริ่มร้อนแล้วไป เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในนะคะ มามามาลูกมา มามาเร็ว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  ไปแล้วยายลีไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปชมข้างในนะคะ อันนี้สถานที่นี้ก็จะอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้ก็พาคุณยาย คุณยายประมาณสี่คนนี่แหละค่ะมาเที่ยว พาคุณแม่กับคุณยายทั้งสามท่านมาเที่ยวเนาะ พาเพื่อนๆชมนะคะ เดินชมสถานที่ แบตหมดนะเนี่ยไม่รู้จะถ่ายได้กี่นาที ถ่ายนิดนึงก่อนให้เพื่อนๆชม นี่เราก็สั้นได้ยาย สั้นได้เกาะ สั้นเจ็ดเหรอ ฮะเอออีกสั้นสุดท้ายดิเนาะ เอามันสุดท้ายแล้วได้อันนี้ ชั้นเก้าไม่ใช่เหรอ มันมีเก้าชั้นไม่ใช่เหรอ
ข้างล่าง
แต่ก่อนมาบ่เป็นจังซี่เลย มีโอกาสมากราบก่อนลูกมีโอกาสมาถึงชั้นสุดท้ายแล้วนั่งลงก่อนครับผม เธอไป เดี๋ยวเราจะกราบพระก่อนนะคะเดี๋ยวพาเพื่อนๆออกไปชมข้างนอกค่ะ
จ้า
ซื้อไอติมมาลูกมามา
นอลูก
ขาหน่อยๆเนาะ
ซื้อไอติม
ค่ะ
อันนี้ขายไอติม
นั่นละเฮ้ยเจ้าสั้นละหมอ
พอลงจากวัดมาแล้วก็หิวเลยนะคะตอนนี้กำลังซื้อไอติมคุณยายซื้อไอติมอยู่หน้าวัด
ถูกต้องแล้ว ไอ้น้อยบ่เอาไอ้น้อยก็เอาที่ละ
จะกลับแล้ว เอาสิมีคนเลี้ยงก็ต้องกินสิคะ
เอาเอาลูกสาวเนี่ย
ค่ะ ขายดีบ่แม่ค่ะ
จ้าขายดีอยู่ค่ะ <laughs>
ขายดีบ่ค่ะ ช่วงนี้เป็นยังไงเบ้าให้ฟังนะ
ขายดีคือขายดีซุมือค่ะแต่ว่าอากาศมันร้อนแน่ค่ะ
บอก แหน่ขายดีคู่มือเนาะ อ๋ออากาศมันร้อน
จ้า
จ้ะ วันเพิ่นตักไอติมไปแต่
อากาศร้อนร้อน
ไอ้แม่ถือเลขให้จะมาหาซื้อไอติมนั่น
แซ่บแต่แซ่บ
จ้า
ลูกอีก
จ้าเมาไอติมพร้อมเนาะแม่เนาะ
จ้า ค่ะนี่นะเหรียญเอาเหรียญมานำ ถือ
ถ้วยเท่าไรจ้ะนี่
แถมให้แน่แถม
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาท
ให้แน่เออ
ดี
ครับ
อยากกินไอ
ค่ะนี่นี่นี่กำลังให้อยู่ป้ากำลังทำให้อยู่เอาไปแถมให้หลาน
นี่ไงลูกให้เทวินก่อนใช่ไหม
ไหนช้อนเอามาใส่นี่ก่อนหนูจะเอาอะไร
นะทางนาม เอาลูก
เอาอีกเอาอีกอยู่บ่ค่ะ
เอากะเอาไปละอันหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อ่า ก็นี่นี่
สองอันเอาอีกสองอัน
เอาอีกสองเนาะ
ค่ะ
อีกสองอัน
อันนั้นลูกสาวคุณแม่อันนี้คุณแม่ก็จบเพื่อนก็ได้แล้ว
หมดจากปั้นนี่มือหนึ่ง
ปั้นเดียวนี่แหละค่ะ
โอ้หมดพอดีเนาะมือหนึ่งเนาะ
จ้า
ขายหมดทุกวันแล้วเนาะ
จ้าหมด
หมดละปั่น
จ้า
อันนี้ไอติมอะไร
น้อยเอาไปแถมให้เนี่ย ไปเสริมเติมแถมให้
เอาอีกถ้วยหนึงอยู่บ่ค่ะแม่นบ่ตี
อันนี้คือเราตักเอาเองเหรอ
อันลูกสาวซุ่มนั่นนี่ซุ่มน้องเพิ่นไปซื้อเอาแต่
บอก
จ้า
เพิ่นล่ะนะ
จ้า
ค่ะ
เอาทำไมทำไมไม่
เพิ่นบ่อยากให้เลี้ยง
มาเที่ยว
ไงของหนูโอ้ย
เอา
ก็บ่ว่าบ่อยากแล้วก็ว่าสินั่นนี่แหละเพิ่นเพิ่นยกเงินออกมาจัดๆจัดๆก็
เอาของยะตังมาสิเออ
รีบเปิดดูมี
ซื้อ
คือ
มือ
เดี๋ยวย่าต้องเอานี้ไหม
ลอตเตอรี่จังเลี้ยงใหม่เนาะแม่เนาะ
ค่ะก็แน่นั่นก็
เอามานี้
ทำไมเขาไม่ใส่ให้เราเราต้องใส่เองอ่ะ
เอาเอาเอาใส่ให้เนี่ยเอา
อ๋อเขาให้คนใส่โอ้ยเดินมาใส่นี่มีอยู่มือเดียว
อ่า
ไปไปไปอามเทวินไป
นะเนี่ย
ค่ะ
ไปนั่ง จบ
แม่ขามาใส่ให้เนี่ย
เอาใส่ให้แน่เอาใส่ให้แน่
เห็นไหมมือถือกล้องอยู่ไม่รู้จะเอามือไหนใส่อ่ะ
ใส่แต่ถั่วเหลืองนี่แหละ
คือ
ลูกอะไรลูก แม่ค้าดีเนาะเฮาใส่เอง
กับนั้นเด้อนี่เด้อแว่นตาลานเด้อ
อันจะใส่อันนม
เอ๊ะบ่จ้า
อันอันนมมาใช่ไหมนมแมวนะ
ไอติมบ่ค่ะหรือว่าอันใดจ้า